สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำเคล็ดลับ ข้าว นุ่มของผมข้าวนุ่มตลอดเวลานะครับข้าวเย็นแล้วก็ยังนุ่มได้อยู่นะผมยาวนานเลยนะครับผมโอเค โดยที่ไม่ต้องอุ่นข้าวใหม่แม้แต่นิดเดียวเลยนะครับผมนี่คือข้าวของเราครับผมแช่ไว้3 ชั่วโมงแล้ว มาดูกันเลยครับผม อย่างแรกครับผมเทน้ำออกสักนิดหนึ่งนะครับผม มานี้ครับผม ที่เหลือก็เททิ้งนะครับผม พอเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เทน้ำใส่นี้ผมแล้วก็มีน้ำที่เหลือครับผม คราวนี้เราก็จะเอามาทำหัวเชื้อนะครับ ผมทำให้ข้าวนิ่มนะครับ ผมเอามาใส่ในบ็อกซี่นะครับผม พอข้าวหุงเสร็จแล้วนะครับ ผมก็เอาออกมาได้นะครับ ผม เอามาไว้ข้างนอกนะครับ ผมเราใส่กระเบื้องนะผมเพราะ ใส่พลาสติกเป็นอันตรายผมพลาสติกอาจจะละลายได้นะครับผม ร้อนร้อน เราจะแยกมาสองส่วนนะครับ ผมคืออันนี้ไม่ใส่หัวเชื้อนะครับ ผมอีกอันนึงก็ใส่หัวเชื้อนะครับ ผมโอเคมาแบ่งกันผมว่านิดนึงพอนะครับผม ตอนทัพพีผม เอาแค่นี้ครับผมเทตรงนี้ เราจะฉีดหัวเชื้อนะครับ ผม ทำให้ข้าวนิ่มได้นานนะครับ ผม จนข้าวเย็นก็ยังนิ่มอยู่นะครับ ผม ฉีดให้เยอะๆให้ ชุ่มนะครับ ผม ฉีดประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ใส่กระติบได้เลยครับผม ตักใส่เลยครับผม เสร็จแล้วนะครับผมคนไปคนมาก็ได้ประมาณนี้ครับผม แล้วก็อันที่ยังไม่ฉีดนะผมจะทิ้งไว้อย่างนี้ครับผมว่ามาเปรียบเทียบกันเลยครับผมว่าอันไหนมันนิ่มกว่ากันนะครับผมทิ้งประมาณสัก1 ชั่วโมงครับผมมาดูกันนะครับผม รอให้มันเย็นก่อนนะครับผม มาดูความเปรียบเทียบนี้กันนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลานานมากแล้วผมตอนนี้ค่ำแล้วนะผมดูไปเนี่ยโอ้โหตอนนี้ผมกำลังกินข้าวอยู่ผมก็จะมาทดสอบนะว่าความแตกต่างมันเป็นยังไงครับผมนี่คือข้าวที่ใส่เชื้อนะครับผม เชื้อของข้าวนี่อันนี้ก็คืออันที่ไม่ใส่นะครับผมดูความแตกต่างได้เลยครับผมดู นี่ใส่เชื้อนะครับผมเอาให้ดู นี่ผมสีจะไม่ค่อยแตกต่างอะไรนี่นะครับผมเห็นไหม ความแตกต่างแต่ผมบีบผมก็รู้สึกได้เลยว่านี่แข็งกว่าผมนี่ ตรงนี้แข็งมากผมดู แข็งมากเลย นี่นุ่มกว่าผม นุ่มๆครับ ดูความแตกต่างผมดูผมดูจานกิน รู้สึกได้เลยครับผม อันนี้นุ่มกว่า โอเคผมก็พิสูจน์ได้เลยว่าไอเนี้ย นุ่มกว่าจริงๆครับผมใครไม่เชื่อก็ลองทำดูได้นะครับผมไม่ว่านะสูตรลับนี้ ตอนนี้แข็งครับผมกระด้างติดเลย โอเคมันติดแล้ว <laughs> โอเคครับผมก็ ใครอยากลองทำก็ไปทำได้ผมสรุปนี้ครับผมนุ่มมากครับผม แล้วแต่คนนะครับผมแต่ผมเทคนิคนี้เอามาใช้ได้ครับผม โอเคใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจแล้วกดติดตามด้วยนะครับผมเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราโอเคผมครับ